ก็ขอกราบสวัสดี เพื่อนพี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ช่องของเรา ก็จะนำพาทุกท่าน เข้าไปสู่ในตำนานป่าคำชะโนด เมืองพญานาคนะครับเป็นเมืองผีจ้างหนังนะครับ วัดสิริสุทโธหรือวัดป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี อีกหนึ่งตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค ที่คนไทยหลายคนยังสงสัยว่า คนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นดินแดนของพญานาค ป่าศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับและอาถรรพ์ เกาะลอยน้ำกับเรื่องราวความเชื่อที่ว่า เกาะคำชะโนดไม่เคยจมน้ำ เพราะมีพญานาคคอยปกปักรักษา และเรื่องราวที่ทำให้เรารู้จักคำชะโนด ในปีพ.ศ. 2532 ก็คือ ตำนานผีจ้างหนัง ที่มีคนนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งความเป็นมาของคำชะโนดที่เกี่ยวกับ พญานาคนั้น ได้แก่เรื่องผีจ้างหนังมาฉาย ซึ่งก็คือนาคแปลงกายเป็นมนุษย์ ไปว่าจ้างหนังกลางแปลง ให้ไปฉายที่ป่าคำชะโนด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาชาวบ้านจัดงานประจำปี จะมีมหรสพมากมาย นาคก็จะขึ้นมาเที่ยว โดยแปลงร่างเป็นคนธรรมดา ผู้หญิงก็จะแต่งตัวใส่เสื้อสีขาว นุ่งผ้าสีคล้ายๆสีดำผู้ชายชอบโพกศีรษะด้วยผ้าแดง เกาะคำชะโนดหรือเกาะลอยน้ำ มีเนื้อที่ประมาณ 20 กว่าไร่ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นชะโนด ขึ้นเต็มไปหมด เมื่อเข้าไปที่เกาะคำชะโนด อากาศจะเย็นสบายเหมือนติดแอร์ที่นี่ พอถึงหน้าฝนรอบๆเกาะน้ำจะท่วมทุกปี แต่ที่คำชะโนดน้ำจะไม่ท่วม ซึ่ง ดูเปรียบเสมือนหนึ่งว่าเกาะแห่งนี้จะลอยขึ้นตามน้ำ คือถ้าหากน้ำขึ้นก็ขึ้นตาม น้ำลงก็ลงตาม น่าประหลาดมากๆ น้ำจะเอ่อล้นมาจากแม่น้ำสงคราม ซึ่งแม่น้ำสงครามจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง ที่คำชะโนดแห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีคนนำไม้ไผ่ลำยาวๆ3ต้นมาต่อกัน แล้วหยั่งลงไปปรากฏว่ายังไม่ถึงพื้นเลย แต่แปลกที่ว่าเมื่อโยนเหรียญลงไป จะมองเห็นเหรียญได้หมด น้ำใสมาก ชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญานาคได้ออกจากปล่องนี้ ปาฏิหาริย์ครั้งปีพ.ศ. 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด ชาวบ้านละแวกนั้นให้คำตอบไม่ว่า ที่น้ำไม่ท่วมเพราะพญานาครักษาไว้ เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยนาคบริวารช่วยกันร่ายมนต์แล้วหนุนดุลดันแผ่นดินเป็นเหตุให้สูงขึ้นจนพ้นน้ำและป่าคำชะโนดกลายเป็นสถานที่เลื่องชื่อชั่วข้ามคืนก็เพราะเรื่องเล่าผีจ้างหนัง อันสุดแสนมหัศจรรย์พันลึก ที่เกิดขึ้นเมื่อบริษัทหนังชื่อดังของภาคอีสาน ถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงในหมู่บ้านวังทอง ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้คือ ต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามองเป็นเด็ดขาด หนังเริ่มฉายตั้งแต่หัวค่ำ ซึ่งยังไม่มีผู้คนมาดูเลย พอถึงเวลา 3 ทุ่มโดยประมาณ มีคนมาดูจำนวนเยอะมากขึ้น แต่ที่แปลกก็คือ ผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้างหนึ่ง และทั้งหมดก็นั่งกันสงบนิ่งเรียบร้อย เหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวตัวเลย ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าจะฉายหนังอะไร ก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะเหมือนหนังกลางแปลงทั่วไป ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เงียบ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในงานไม่มีร้านขายของกินของใช้ แม้แต่ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มี ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดถ่ายทอดไว้ในปีพ.ศ. 2532 จากประสบการณ์ตรงของลูกน้องที่โดนผีจ้างหนังไปฉาย หลายปีผ่านมาแล้ว ดูเหมือนเรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นที่โจทย์ขานสืบต่อกันมา ซึ่งโดยเฉพาะในหมู่ชาวบ้านตำบลวังทอง ผู้เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผืนป่าเหตุการณ์ผีจ้างหนัง จึงเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่จริง แม้อาจไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ ป่าคำชะโนดเป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากบริเวณนั้นมีต้นชะโนด อยู่ในตระกูลเดียวกับปาล์มคล้ายๆต้นตาล ต้นหมาก หรือไม่ก็ต้นมะพร้าว แต่สูงกว่า ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทิวชะโนดสูงเด่นเป็นสง่า แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ หากพ้นจากดงชะโนดแห่งนี้ไป ห่างกันแค่ไม่ถึง300 เมตร ก็ไม่มีต้นชะโนดปรากฏให้เห็นแม้แต่ต้นเดียว และนี่เองจึงทำให้ผืนดินราว20กว่าไร่ ถูกตั้งฉายาให้เป็นป่าแห่งชะโนดขนาดแท้ และมีบ่อน้ำอยู่กลางดงชะโนดเป็นบ่อน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีน้ำซึมออกมาตามธรรมชาติตลอดเวลา ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าบ่อน้ำประทานมาให้ โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในบริเวณผืนป่า สำหรับบ่อน้ำในป่าคำชะโนดว่ากันว่า เป็นบ่อน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ชาวบ้านเชื่อกันอย่างนั้นมีหลายคนเคยลองอธิษฐานตรงหน้าบ่อน้ำก็ได้ตามประสงค์ บางคนเจ็บป่วยไปดื่มหรืออาบโรคร้ายก็หายเป็นปลิดทิ้ง สร้างความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แต่นั่นไม่ใช่ทุกคน อยู่ที่ความเชื่อมีมากน้อยแค่ไหน หลายคนไม่เชื่อแถมยังลบหลู่ ตักน้ำจากบ่อแล้วมานำมาล้างเท้า แทนที่จะหายป่วยไข้กลับทุกข์ทรมานซ้ำหนักกว่าเดิม เช่นเดียวกับใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสป่าลี้ลับคำชะโนด ก็ต้องสำรวมและปฏิบัติตามข้อห้ามอื่นๆ เป็นต้นว่า ห้ามใส่รองเท้าทั่วทั้งบริเวณป่า หมวกแว่นตาร่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ห้ามเด็ดขาด เพราะสิ่งเหล่านี้คือการดูถูกดูหมิ่นต่อผู้ปกปักรักษาพื้นดิน ความเชื่อเรื่องพญานาคของคนที่นี่นั้น อาจไม่แตกต่างจากชาวหนองคาย ที่เชื่อว่าพญานาคมีจริง บั้งไฟพญานาคเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแห่งเมืองบาดาล ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ธรรมดา เหมือนเมื่อครั้งถูกนำเสนอผ่านหนัง รวมถึงสื่อทีวีบางช่องเมื่อหลายปีก่อน ชาวบ้านระแวกป่าคำชะโนดก็คล้ายกัน ซึ่งพวกเขาสร้างทางเดินที่เชื่อมจากโลกภายนอกกับผืนป่าอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยรูปปั้นพญานาคสองตัวเจ็ดเศียร นอนเลื้อยยาวไปจนสุดทางเดิน300 เมตร เพื่อสะท้อนถึงพลังอำนาจและบารมีของพญานาค จนกระทั่งในวันออกพรรษาขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ชาวบ้านก็จะมีความเชื่อว่าเป็นวันที่พญานาคจะขึ้นมาหายใจ ดวงไฟสีแดงที่ผุดกลางบ่อน้ำแล้วลอยขึ้นท้องฟ้า คล้ายๆกับบั้งไฟพญานาคผุดกลางลำน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนั่นเอง นั่นก็คือลมหายใจของพญานาคใครเห็นจะเป็นบุญของชีวิต ป่าคำชะโนดยังมีเรื่องเล่าอีกนับไม่ถ้วน ทั้งที่ชวนขนลุกและตื่นเต้น พญานาคมีจริงหรือเปล่า เป็นเรื่องนานาจิตตัง ความเชื่อส่วนบุคคล เพราะยากที่จะพิสูจน์ได้